ส่วนที่จังหวัดสระแก้วได้ร่วมใจกันปลูกดาวเรืองเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาค่ะ บริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวศาลากลางจังหวัดสระแก้วตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนายภูมิวัฒน์อุดมทรัพย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันปลูกดอกดาวเรืองและใส่ปุ๋ยต้นปอเทืองที่บริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวศาลากลางจังหวัดสระแก้วโดยในวันนี้ได้ร่วมกันปลูกดาวเรืองจำนวน สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ต้น สัญลักษณ์เลข เจ็ดสอง และรูปหัวใจ สอง ดวง หลังจากนั้นร่วมกันใส่ปุ๋ยต้นปอเทืองจำนวน สิบ ไร่ที่ได้ร่วมกันปลูกเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด